สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เคล็ดลับวิธีไหว้ขอพรเพื่อขายที่ ให้ได้เร็วที่สุดโดยอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ท่านผู้ฟังครับ ใครที่กำลังคิดจะขายที่หรือประกาศขายมานานแล้ว แต่ติดขัดไม่สำเร็จ หาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากสิ่งใด วิธีไหว้ขอพรแก้เคล็ด เพื่อช่วยให้ขายที่ได้อย่างราบรื่นนั้นต้องทำอย่างไร วันนี้ทางช่องของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับได้นำมาเรื่องราวของ เคล็ดลับวิธีการไหว้ขอพร เพื่อขายที่ให้ได้เร็วที่สุด โดยอาจารย์สุทธิธรรม หากท่านมีที่ดินอยากจะขาย หรือถ้าท่านเป็นนายหน้าอยากจะขาย ที่ให้ได้ราคาได้เร็วที่สุด มีเคล็ดลับดังนี้ ให้ท่านไปซื้อทรายจากร้านค้าหนึ่งขันพอดีพอดี ไม่ใหญ่มาก พอเวลาเที่ยงตรง ของวันเสาร์ แนะนำ นำธูปสองดอกจุดกลางแจ้งตรงที่ดินที่ท่านจะขาย บอกกับเจ้าที่ว่าจะขายและขอให้ขายได้ เททรายในขันลงตรงที่ท่านปักธูปอย่าให้เลยเวลาเที่ยงวัน ใน ให้ตะวันตรงหัวพอดี ทำเพียงเท่านี้ใครเห็นที่ดินผืนนี้ก็อยากจะซื้อ เพราะที่ดินจะเด่นและสวยงามน่าซื้อ และขายได้อย่างรวดเร็วในที่สุด เคล็ดลับนี้ท่านว่าเป็นเคล็ดลับแต่โบราณ หากจะนำไปบอกต่อท่านว่าก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ หรือมีอีกวิธีที่จะทำให้ขายได้เร็วขึ้นก็คือ อยากให้โชคเกี่ยวกับที่ดินต้องบูชาพระเสาร์ พระเสาร์เทพเจ้าแห่งโทษทุกข์ นอกจากนี้ เรื่องให้โทษและการให้คุณ ย่อมมีในตัวตามธรรมชาติของดาวพระนพเคราะห์ทุกดวง พระเสาร์ในอีกความหมายหนึ่ง ของวิชาโหราศาสตร์ไทยสายท่านอาจารย์เทพ ยังหมายความว่าอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินคนจน กรรมกรเหล็กและของหนักๆหรือโลหะหนักๆนั่นหมายความว่า หากคนจะอธิษฐานเรื่องที่ดิน ก็ต้องบูชาพระเสาร์ หรือทำบุญสร้างพลังบุญให้แก่พระเสาร์ แล้วค่อยขอพร เรื่องโชคที่ดินขายที่ให้ได้ ได้กำไรงามๆจากการขายที่ดิน พระเสาร์ในปัจจุบันสถิตราศีมังกร ลอยเด่นอยู่ในทิศใต้ การทำบุญเพื่อขอพรเรื่องที่ดินจากพระเสาร์ มีหลายวิธีอาทิเช่น ปล่อยสัตว์สิบ ตัวในวันเสาร์แล้วจุดธูปสิบดอก ยืนกลางแจ้งหันไปทางทิศใต้ แล้วอธิษฐานขอพรจากพระเสาร์ ในเวลาใดก็ได้แต่ควรทำในวันเสาร์ หากทำแล้วเรื่องที่ดินจะได้ผลสำหรับใครเคยทำหลายเรื่องที่แนะนำไปแล้ว ไม่ได้ผลอย่าเพิ่งท้อใจ คนเรากินข้าวคำเดียวยังไม่อิ่มเลย การขอพรเทพเจ้าก็เช่นเดียวกัน ควรทำ ดีและตั้งจิตอธิษฐานบ่อยๆท่านจะสมปรารถนา กับสิ่งที่ท่านขอขอให้ทุกท่านจงได้โชคได้ลาภ ได้หมานได้เงินได้ทอง เงินหลายทองหลาย มีสุขทุกประการ ร่ำรวย มหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนเทอญท่านผู้ฟังครับ มีท่านผู้หนึ่งนะครับได้ บอกวิธีการไหว้เจ้าที่ประจำที่ดิน เพื่อขออนุญาตขาย วิธีนี้ก็น่าสนใจครับเขาบอกว่า หลายคนที่เข้ามาฟังอาจจะเคยมีประสบการณ์การขายที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านมาบ้างไม่มากก็น้อย แต่ก็คงเคยประสบกับปัญหาที่ว่า ทำไมขายไม่ออกไม่มีคนมาสนใจ ทั้งๆที่ก็ลงโฆษณาไปหลายที่แล้วแปะป้ายอีกต่างหากแต่ก็ยังไม่ได้ผล วันนี้เราจะมาลองดูเหตุผลทางด้านความเชื่อกันครับว่า ทำไมที่ขายไม่ออก บ่อยครั้งปัญหาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เจอ เวลาขายไม่ออกก็คือ ลืมจุดธูปบอกไหว้เจ้าที่ประจำที่แห่งนั้น เพราะในความเชื่อนั้นเชื่อกันว่า เจ้าที่ประจำที่ดินแห่งนั้นอยู่มานานก่อนที่เราจะเข้ามาอาศัย ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นเจ้าของแผ่นดินแห่งนั้น ส่วนเราก็เปรียบเสมือนผู้ที่มาขออยู่ มาขอเช่า ดังนั้นจู่ๆการที่เราจะขายที่ดินเลยนั้น เหมือนเป็นการไม่เคารพต่อเจ้าที่แห่งนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการไหว้เจ้าที่ เพื่อขออนุญาตขาย เสมือนกับผู้น้อยให้ความเคารพผู้ใหญ่ ส่วนขั้นตอนการไหว้ให้ทำตามนี้ หนึ่ง ผู้ที่จะจุดธูปไหว้นั้นต้องเป็นเจ้าของที่ดิน หรือในกรณีที่เป็นนายหน้า ก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่ดินแห่งนั้นเสียก่อน สอง หาฤกษ์หาวันที่เหมาะแก่การทำพิธีไหว้ สาม ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทาง สี่ จัดสำรับอาหารคาวหวานอันได้แก่ ไก่ต้มหนึ่งตัว เหล้าขาวหนึ่งขวด ขนมสามอย่าง ผลไม้ดอกไม้ เหรียญสีทองหกเหรียญ จะใช้เหรียญสองบาท หรือเหรียญที่ใช้ไหว้เจ้าที่ก็ได้ ขุดหลุมแล้วก็นำเหรียญทั้งหมดใส่หลุมฝัง จากนั้นให้จุดธูปห้าดอก แล้วขอเจ้าที่ว่า วันนี้ผมดิฉันให้บอกชื่อนามสกุล ได้นำเครื่องเซ่นได้เหรียญทองเหล่านี้มาถวายเป็นของกำนัน ขอให้เจ้าที่เจ้าทางณที่แห่งนี้ ช่วยดลจิตให้คนมาซื้อที่แห่งนี้ด้วย หากขายสำเร็จลูกจะนำเครื่องเซ่นมาถวาย ห้า จากนั้นให้นั่งรอจนธูปหมดดอกจึงกลับได้ ส่วนเครื่องเซ่นไม่ต้องนำกลับ แต่คุณต้องดูเรื่องความเรียบร้อยให้ดีว่า เครื่องเซ่นก็ไม่ให้นำให้ละแวกนั้นสามารถไปรับประทานได้ หรือจะเอาเครื่องเซ่นไว้ตรงทางสามแพร่งก็ได้ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย ถ้าหากขายได้แล้วก็อย่าลืมมาทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าที่ มีผู้แชร์อีกเรื่องหนึ่งครับวิธีเซ่นไหว้เจ้าที่ให้ขายที่ได้ เขาบอกว่า สำหรับผู้ที่ต้องการขายที่ดิน แต่ทำอย่างไรก็ขายไม่ออกสักที อาจารย์ปรเวศ โหราพยากรณ์ได้เผยคำแนะนำวิธีการเซ่นไหว้เจ้าที่อย่างไรให้ขายที่ได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินทุกคนจะต้องมีความประสงค์ที่อยากจะขายโดยพร้อมใจกัน หรือกรณีนายหน้าก็ต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของที่ดินเสียก่อน จึงจะกระทำได้ ผู้มีสิทธิ์หรือได้รับมอบสิทธิ์ต้องเป็นผู้กระทำการเซ่นไหว้บนบานด้วยตนเอง พิจารณาดวงชะตาของเจ้าที่ หรือผู้กระทำการเซ่นไหว้บนบาน ว่าจะขายที่ได้หรือไม่ และต้องทำการเซ่นไหว้บนบานวันไหน ที่บริเวณใดในที่ดินที่จะขาย ทำบุญอุทิศผลบุญที่ได้กระทำให้แก่เจ้าที่เจ้าทางของเซ่นไหว้ ไก่หนึ่งตัว เหล้าขาวหนึ่งขวด น้ำเปล่า ขนมหวานสามอย่าง ผลไม้หนึ่งถึงสองอย่าง ดอกไม้ เหรียญเงินสองบาทสีทอง วิธีเซ่นไหว้ขุดหลุมเอาเหรียญฝังลงไป จุดธูปห้าดอก ขอพรเจ้าที่เจ้าทาง ให้อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอถวาย มีอะไรก็ว่าไปให้หมด และขอนำเงินนี้มาเพื่อเป็นของกำนัลแด่เจ้าที่เจ้าทาง ขอให้ท่านได้โปรดดลจิตดลใจ ให้คนมาซื้อที่ดินแปลงนี้ ด้วยหากการนี้สำเร็จขายได้แล้ว ลูกจะนำเครื่องเซ่นมาถวาย และทำบุญให้อีก หลังจากนั้นก็บนบานอะไรก็ว่าไป สำหรับเรื่องการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง คงต้องทำในที่ดินนั้นๆ จึงจะเป็นการเหมาะสม เหมือนกับเราแสดงความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่โดยการนำของกำนัลไปให้ที่บ้านท่าน ก็ดูเหมาะสมกว่าที่จะเชิญท่านมารับของกำนัลที่บ้านเรา ถ้าไม่สะดวกที่จะไป แนะนำวิธีก็คือให้ไปทำบุญหรือใส่บาตร จะเป็นพระกี่รูปก็ได้ตามสะดวก แล้วอุทิศผลบุญที่ทำนั้นให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง โดยอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่พระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทาง ผู้ปกปักรักษาในเขตพื้นที่ดิน ให้ระบุให้ชัดเจน และนึกให้เห็นภาพที่ดินแปลงนั้น จากนั้นให้เตรียมดอกไม้ธูปเก้าดอกจุดกลางแจ้งบนบานท่าน ตามแต่ที่คุณสะดวกสามารถทำได้ โดยนึกแบบเดียวกับการอุทิศผลบุญ ก็จะทำให้คำบนบานนั้นไปถึงท่าน ทำบุญวันไหนก็ได้ แต่วันที่บนบานควรเลี่ยงวันที่เป็นกาลีเดิมในชะตา เพราะจะทำอะไรก็มักติดขัด หรือไม่ได้ผลเต็มที่ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ